สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับทุกท่านนะคะเข้าสู่ช่อง กวยอาเจียงพายแก้วสักใบ อ้าวนะคะวันนี้ พ่อใหญ่สีทับไทยนะคะ ก็ มา กินอาหารนอกบ้านอีกแล้วนะคะวันนี้ มาเปลี่ยนอาหาร พี่ไม้ก็ได้พา พ่อใหญ่นะคะมาผูกไว้ในป่า ให้พ่อใหญ่ได้กินสมุนไพรได้กินธรรมชาตินะคะ อ่าช่วงนี้พ่อใหญ่ไม่ค่อยสบาย ก็ตอนนี้พ่อไม้กับน้องปาล์มนะคะก็ไป ตัดไม้ให้พ่อใหญ่นะคะ แต่ว่าพ่อใหญ่เริ่มอาการดีขึ้นแล้วนะคะทุกท่าน อ่าตอนนี้ก็ไปตัดตัดไม้นะคะ ก็คุณตาก็จะพา พ่อใหญ่กลับบ้านนะคะหลังจากที่เราได้ ผูก โซ่ยาวๆนะคะเชือกยาวๆให้พ่อใหญ่ได้ผ่อนคลาย ได้เดินได้กินนะคะ ตอนนี้ดีขึ้นแล้วนะคะ เดี๋ยวจะพาพ่อใหญ่กลับบ้าน พ่อใหญ่หายเร็วๆนะ ไปเดี๋ยวคุณตาจะพากลับบ้านนะคะ เชือกยาวมากเลย อ่ะไปกันเลยค่ะ อ่ะหนึ่งสองสาม ไป เดี๋ยวคุณปู่จะพาพ่อใหญ่กลับบ้านนะ ดินเต็มตัวเลยเดี๋ยวเรากลับบ้านไปอาบน้ำกัน ไปไปกันเลยค่ะ โอ้ไป ตามคุณปู่ไปเลยค่ะ
เต็มเลยดินเต็มเลย
เล่นดินเล่นดินนะคะเล่นดิน อ่ะวันนี้นะคะ พ่อใหญ่ก็ได้ ออกนอกบ้านนะคะอีกครั้งนะคะเพื่อ กินอาหารนอกบ้านนะคะเพราะว่าช่วงนี้ อ่าพ่อใหญ่ก็ ท้องไม่ค่อยดีนะคะ ท้องไม่ค่อยดีพี่ไม้ก็เลยพา พ่อใหญ่มาผูกไว้ข้างนอกนะคะมากิน หญ้าข้างทางกินสมุนไพรนะคะ จะได้หาย หายเป็นปกติไวๆนะคะแล้วก็ไปตัดไม้ อ่า ให้พ่อใหญ่ได้กินนะคะ คุณปู่ก็เลยมา พาพ่อใหญ่กลับบ้านนะคะ เดินทางกลับบ้าน วันนี้พ่อใหญ่เริ่มดีขึ้นนะคะ เริ่มดีขึ้นเริ่มสบายตัว ก็เดี๋ยวจะกลับเข้าที่บ้านค่ะ เข้าที่พัก เป็นยังไงคะคุณปู่ พ่อใหญ่ดีขึ้นแล้วไหม
หญ้าดีแล้ว กินหญ้าแล้วครับ
กินหญ้าแล้วนะคะ เริ่มกินหญ้าได้แล้ว อ่ะพ่อใหญ่กินไปจะได้หาย
เมื่อวานไม่ค่อยกินหญ้าวันนี้กินหญ้าแล้วครับ
ตอนนี้เริ่มกินหญ้าแล้ว ไปค่ะ ไปบ้าน โอ้พ่อใหญ่เท่มากเลยนะคะ อ่าพ่อใหญ่ก็ค่อยๆเดินมานะคะ วันนี้นะคะได้กินอาหารนอกบ้านแล้วก็ได้เดินรับธรรมชาติ คุณปู่กับพ่อใหญ่นะคะ สมเป็นช้างคู่บารมีกันจริงๆเลยนะคะ อ่ะทั้งหล่อเท่สุขุมนุ่มลึกนะคะ พ่อใหญ่ศรีทับไทย กินหญ้าแล้วเริ่มกินหญ้าแล้วแสดงว่า ท้องเริ่มจะปกติแล้วนะคะ อ่า ตรงนี้นะคะจะเรียกว่า ป่าสามพันไร่นะคะ ก็จะมี ป่าเยอะแยะมากมายนะคะ มีต้นไม้แล้วก็จะมีแปลงหญ้านะคะ แปลงหญ้านี่คือ ว่าทางโครงการได้จัดสรรนะคะ ให้กับช้างทุกเชือกนะคะ เชือกละสี่ไร่นะคะ ต่อช้างหนึ่งเชือกนะคะ ให้ อ่าควานช้างเราได้ปลูกเพื่อ เป็นอาหารแก่ช้างนะคะ พ่อใหญ่กินไป กินสมุนไพรจะได้หาย อ่า เป็นกำลังใจให้ อ่าคุณปู่นะคะ แล้วก็ พ่อใหญ่ศรีทับไทยเราด้วยนะคะ ขอให้พ่อใหญ่หายไวๆนะคะ อยู่เป็นร่มโพล่มไทรให้ลูกหลานได้ดูแลไปนานๆนะคะ
บายบายบาย
ตรงนี้ก็จะมี ช้างผูกอยู่นะคะ อ่าพ่อควานบางท่านเขาจะผูกช้างไว้ในป่า ว้าวพ่อใหญ่กินต้นไผ่นะคะต้นไผ่ อ่า ป่าแถวนี้ดีมากนะคะทุกท่าน อ่าต้นไม้ใบหญ้านี่เป็นอาหารช้างได้ถือว่าดีมากๆเลยนะคะ ป่าสามพันไร่ของทางโครงการถือว่าดีมากๆเลยนะคะมีต้นไม้ใบหญ้าหลายๆอย่างนะคะให้กับช้าง อ่าเป็นสมุนไพรนะคะ ช้างของเราก็ได้กินหญ้าได้กินต้นไม้ ถือว่าดี
อืม ถูกจำกู นะ
อืม
เอาผมนี้ เดี๋ยวจำกู
อ่ะพ่อใหญ่เดินสง่ามาแล้วนะคะ พ่อใหญ่สีทับไทย กับคุณปู่นะคะ นี้พ่อคุณปู่เป็นควาน ที่พ่อใหญ่อีกแล้วนะคะเพราะว่าพ่อไม้ไม่อยู่นะคะพ่อไม้ไปตัดไม้ให้พ่อใหญ่ อ่าก็ขอให้พ่อใหญ่หายไวๆนะคะ อยู่เป็นบารมีให้แม่แม่ เอฟ ซี ได้รับชมนะคะ หายแล้วแหละ การดีขึ้นแล้ว
โอ้ยร้อนร้อน
ร้อนไหมคะคุณปู่ ร้อนไหมคะ
ร้อน
ร้อนนะคะ
นี่เกิดว่าอีดาดอกมันนี่ ถ้าดอกบนจบสมัยดู ตัวเกิด
พาพ่อใหญ่กลับบ้านนะคะเดินทางมาจาก อ่า จากป่านะคะวันนี้ไปกินสมุนไพรมา อ่ะมาถึงบ้านแล้วนะคะ ทีนี้เดี๋ยวคุณปู่จะลงจากช้างนะคะวันนี้คุณปู่ก็
เจ็บ
เจ็บขานะคะเดี๋ยวจะลงจากรถนะคะ เอามาดูการลง คุณปู่ก็เป็น
โลกแบบนี้เลย
ปวดขานะคะปวดขาลงจากรถนะคะ อ่าพี่ไม้ก็ไม่อยู่
อ่า
เดี๋ยวถึงบ้านแล้วจะให้ พ่อใหญ่กินน้ำนะ วันนี้อากาศร้อนนะคะเดี๋ยวเปิดน้ำให้พ่อใหญ่ได้กิน อ่ะคุณตา เปิดน้ำให้พ่อใหญ่ค่ะ
อ๋อ อ๋อ
โอ้หิวน้ำหิวน้ำ พ่อใหญ่หิวน้ำมาก เอาออกอีกแล้วเอาพ่อใหญ่หิวมากนะคะ เดินตามคุณปู่ต้อยต้อยต้อยเลย หิวน้ำ ร้อน เดี๋ยวก่อนนะพ่อใหญ่เดี๋ยวก่อน สายหลุดนะคะสายหลุด ใจเย็นๆเด้อ เอาน้ำไหลแล้วนะคะ เดี๋ยวเราจะได้เปิดน้ำให้พ่อใหญ่ได้กินน้ำนะคะ มาที่โล่งๆคุณปู่ขามาที่โล่งๆมา
มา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  มา อืม
กินน้ำเลยเอาให้อิ่มเลย พ่อใหญ่กินน้ำเยอะมากนะคะทุกท่าน เอาให้อิ่มเลยนะพ่อใหญ่ ขนาดกินน้ำยังนิ่งนะคะ พ่อใหญ่ไกลๆหายไวๆนะพ่อใหญ่นะ บารมีคชสารนะคะทุกท่าน อย่าไม่ควานขอจับหน่อย อ่าให้พ่อใหญ่หายไวๆนะคะ ให้พ่อใหญ่หายไวๆเด้อ หายไวๆนะพ่อนะ หายไวๆนะคะ กำลังใจให้ ก็สำหรับคลิปนี้นะคะ ฝากทุกท่านนะคะ เป็นกำลังใจให้กับ ช่องกวยอาเจียงพลายแก้วศักใบด้วยนะคะ เป็นกำลังใจให้กับคุณปู่นะคะพ่อไม้ แล้วก็พ่อใหญ่ศรีทับไทยนะคะก็ ไม่ค่อยสบายก็ขอให้หายเป็นปกติไวๆนะคะ อ่าแข็งแรงไวๆนะคะคลิปนี้ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe กดกระดิ่งนะคะ อ่าเพื่อไม่ให้พลาดคลิปดีๆจากช่องกวยเจียงนะคะ วันนี้ต้องขอบคุณทุกการรับชมนะคะขอบคุณทุกกำลังใจขอบคุณทุกคอมเมนต์ดีๆจากทุกท่านนะคะคลิปนี้มีอะไรจะฝากไหมคะคุณปู่
ฝาก พ่อพ่อแม่แม่ เอฟ ซี ทุกท่านครับ ติดตามชมครับ ช่องกวยเจียงครับพลายแก้วสักใบ อย่าลืมกดแชร์กดไลค์กด subscribe ให้ช่องกวยเจียงด้วยนะครับ
อ่าคลิปนี้ต้องขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ